กของสยาม
อ๋อ
นะครับเข้ามาขายที่ห้างเคี่ยมพั่วเฮง
ค่ะ
นะครับปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า
อื
อ่าเนี่ยครับ
ม
แล้วก็
เอ๊ะ ค่ะ
เห็นไหมครับ อันนี้จะประหลาดนิดนึงนะครับ
เห็นมันมีแผ่นอ่า
แผ่นน่ารักมากเลย
ค่ะมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่
นี่เขาเรียกเป็นแผ่น ถ้าภาษาสมัยนี้คือแผ่น demo เป็นแผ่นทดลอง
อ๋อ
ตอนที่เอ่อเอ่ออีมิลเบอร์เลเนอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่โดยการสร้างแผ่นเสียงขึ้นมาสำเร็จเนี่ย แกก็สร้างเครื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เราเรียกว่าเบอร์เลเนอร์หนึ่ง
อืม
เป็นเครื่องเล่นจานเสียงตัวแรกรุ่นแรกของโลก
ค่ะ อ๋อตัวนี้เหรอคะ
แต่ว่าครับเราจะสังเกตดีๆนะครับว่ามันกว้างแค่คืบเดียว
ค่ะ
แล้วก็มันก็ติดแข้งหลังคือตัวหมุนหลังเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องสร้างแผ่นเสียงเพื่อใช้กับเครื่องรุ่นนี้เท่านั้น
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเป็นตัวเล็ก และด้านหลังก็เป็นตาเทวดามีปีก
ค่ะ อืม
อ่า นี่ครับ
แต่ว่าเป็นแผ่นครั่งเหมือนกัน
เป็นแผ่นครั่งใช่นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าแผ่นล็อตแรกของสยามนั้นเป็นเพลงอะไรนะครับ
อันนี้เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องโบราณเป็นร้อยปี
เครื่องโบราณเลยของเบอร์เลเนอร์เลย นะตัวนี้ นี่นะครับ
หม่อมไทย
เป็นไงครับเสียงเพลงอันนี้คือนิลาตาตุ้ม นะครับนักร้องในสมัยนั้นก็คือหม่อมส้มจีน
อืมค่ะ
นะครับ ต้องบอกว่าแผ่นนี้คือแผ่นที่เป็น ต้องเรียกว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของแผ่นดินสยามเลย
ค่ะ
นะเป็นล็อตแรกนะที่มีการส่งไปทำแผ่นที่ฮันโอเวอร์เยอรมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่ผลิตเนี่ยก็คือคนที่ประดิษฐ์เครื่องเนี่ยแหละ
อ๋อนี่คือเป็นเครื่อง original
original เลยใช่แล้วแผ่นเนี้ยใช่แผ่นเนี้ยคนทำก็ผลิตด้วย
ดั้งเดิมที่ได้จากคนทำเลย
นะครับก็คือมิสเตอร์อีมิลเบอร์ไลเนอร์
อืม ในเครื่องมีกี่โลกคะพี่
ในเครื่องนี้ใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีกลไกต่างๆนานานะฮะ
อ๋อ หมายหมายถึงว่าเออถามผิดจะบอกว่าในโลกมีกี่เครื่อง เอาใหม่นะ
อ่าฮะ
ในโลกนี้อะค่ะพี่มีเครื่องแบบเนี้ยกี่เครื่องอะคะ
ตอนนี้นะเอ่อถ้าที่ทราบนะครับตัว original จริงๆที่สามารถใช้งานได้เนี่ยมีประมาณสามสิบกว่าเครื่องเอง
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ใหญ่ๆทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับผม
ซึ่งในประเทศไทยก็คือเครื่องนี้เป็น
หนึ่งในใช่มีเครื่องเดียว
ถือได้ว่าเรียกได้ว่าเป็นเครื่องเดียวในประเทศเลยไหมคะ
เครื่องเดียวในประเทศไทยยืนยันแต่ว่ามันมีเครื่องทำปลอมนะครับเครื่องทำเลียนแบบเยอะ
ค่ะ
นะครับขายตามร้านขายของเก่าก็จะมีเยอะแยะเลยแบบนี้
อื
ครับ
ม นี่เป็นเครื่อง